สบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้เฮาสิพามาเฮ็ดพะโล้เนาะพี่น้อง สิมาเฮ็ดพะโล้เนาะ ก่อนอื่นก็เฮามาเบิ่งเครื่องกันเลยเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือกระเทียม มีข่า อบเชยใส่ส่ำนี้พอเนาะ ใส่หลายมันเหม็นพี่น้อง เพิ่นบ่มัก อันนี้ก็คือฮากผักชีแล้วก็โขลกกับพริกไทยเนาะพี่น้อง นี่เด้ กระเทียมก็โขลกแบบหยาบๆพี่น้อง นี่ก็คือไข่ อันนี้ก็คือหมูสามชั้นแล้วก็เนื้อแดงเนาะปนกันเนาะ อันนี้ก็คือน้ำตาล น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวก็ได้ แล้วก็มีน้ำตาลทรายในพี่น้อง เกลือ ซีอิ๊วดำเนาะ ก่อนอื่นเราก็สิไปคั่วน้ำตาลก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สูตรนี้ต้องคั่วน้ำตาลเท่านั้นเนาะ เปิดไฟแล้วเนาะพี่น้อง เราก็สิเอาน้ำตาลไปคั่วเลย เปิดไฟเบาๆเด้อพี่น้องเดี๋ยวมันไหม้ เปิดไฟแห้งได้เดี๋ยวมันไหม้ กระปุกนี่เราใส่เบิดเลยพี่น้อง ว่าเราเฮ็ดได้ ถ้วยหนึ่งอะไรเนาะพี่น้อง แล้วเอื้อก็สิคอยคอยคอยเคี่ยวไปเนาะเราก็คั่วให้มันแบบ บ่ต้องให้มันไหม้เด้อพี่น้อง แล้วก็ใส่น้ำตาลอันนี้อีกช้อนหนึ่ง ทัพพีหนึ่งเนาะพี่น้องเต็มเลยใส่ไปเลย แล้วเอื้อก็สิ เคี่ยวค่อยเคี่ยวไปเนาะ ต้องใส่เวลาด้วยพี่น้อง น้ำสะอาดไว้ก่อนพี่น้องหนึ่งแก้ว สูตรนี้รับรองพี่น้องแซ่บบ่มีเครื่องพะโล้แบบ กินมันสิแบบหอม มันสิออกบ่หวานปานใดเด้อทุกคนถ้าหวานหลายมันก็สิบ่แซ่บเนาะ มันสิเป็นหวานพะโล้เนาะ คนไปอีกจักหน่อย คอยเปิดไฟเด้อทุกคนเดี๋ยวมันสิไหม้ เฮ็ดแล้วเวลามันเย็นเราสามารถแบบแพ็คใส่ถุงไว้กินหลายเทื่อได้พี่น้อง แพ็คใส่ถุงแล้วก็เอาไปอัดช่องฟรีซไว้เด้อทุกคน บ่ต้องให้มันเปื่อยได้เนาะ ว่า พอเราเฮาสิกินแล้วเราก็เอาออกมาอุ่นเนาะพี่น้อง เอาออกมาทิ้งไว้ให้มันละลายแล้วก็เอามาอุ่นเนาะ ก็ยังแซ่บของเก่าเนาะ คนไปเรื่อยๆเนาะทุกคน ใกล้สิได้แล้วเนี่ย เติมน้ำลงไปเลยเนาะ มันก็สิประมาณนี้พี่น้องเราก็สิต้มให้น้ำตาลละลายอีก แล้วเราก็จั่งสิเอาไปต้มพะโล้เนาะ ไปเบิ่งตอนน้ำตาลละลายเนาะพี่น้อง ต้มนะเนาะพี่น้อง น้ำมันก็สิออกแบบนี้น้ำตาลเราก็ละลายไปแล้วเนาะ ปิดไฟ ได้น้ำแบบนี้นะพี่น้องน้ำตาล เอาคั่วน้ำตาลจนเหลืองหอมแบบนี้แหละ เราก็สิมาตั้งหม้อพี่น้องตั้งหม้อ เทลง เทลงเลย หลังจากนั้นเราก็ใส่เครื่องไปเลยนะพี่น้องพวกอันนี้นะ พริกทงพริกไทยนะ ใส่ไปให้เบิด แล้วก็สิต้มให้น้ำมันเดือดนะพี่น้องให้น้ำมันหอมเนาะ แล้วเราสิใส่เนื้อหมูลงไปบัดนี้ หดแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราสิใส่หมูลงไปเลยพี่น้อง อี เนื้อหมูของเราเป็นกะละมัง เฮ็ดหลายเนาะทุกคน เดี๋ยวเราก็สิคนเนาะให้เนื้อหมูมัน ทั่วถึง เรายังบ่เติมน้ำเลยทุกคนให้หมูมันสุกก่อน เดี๋ยวมันสิคาวเนาะ ใส่เกลือลงไปพี่น้อง เกลือพี่น้องใส่ซ้ำนี่ล่ะ อันนี้คือผงนัวเนาะไผมักก็ใส่บ่มักก็บ่ต้องใส่พี่น้องใส่นิดเดียวใส่บ่ได้หรอก ซ้ำเนี่ย ใส่เพราะมันมีรสชาติซื่อ เราบ่ใส่หลาย กลิ่นหอมมาแล้วทุกคน กลิ่นหอมมาแล้วเนาะ ก็สิ ทาน้ำตาลถ้าว่ามันบ่หวานนี่ย่างเฮามาเติมทีหลังได้พี่น้องเฮาซีมรสเบิ่งก่อนถ้ามันบ่พอหยัง ให้มันออกรสหวานหวานก็บ่หวานจนเกินไปพี่น้อง หวานพอดีกินแบบบ่เบื่อเนาะ ซีอิ๊วดำหมูสุกแล้วเราจั่งสิใส่เนาะพี่น้อง บ่แม่นเราต้มหมูสุกแล้วเราใส่ไข่เราก็สิใส่ซีอิ๊วดำเพราะว่ามันจะได้เคลือบไข่ ต้ม ต้มหมูก่อนพี่น้องให้มันสุก เราก็ต้ม หมูก็สิสุกแล้วเนาะ ใส่น้ำพี่น้องบัดนี้ เทลงไปเลย นี่ต้มโลดก็สิต้ม ใส่ซองด้วยเนาะพี่น้องเพราะว่ามันหลาย ใส่ซองกะละมัง ไข่คือสิใส่ ใส่ไปเลยดีกว่า อันนี้คือไข่นะ โอ้พี่น้องเอ้ยเต็มหม้อพอดี เบิดอยู่พี่น้อง ซีอิ๊วดำ สีกระโดดมาเลยพี่น้องเอ้ย ใส่สักซองทัพพีได้พี่น้องเพราะว่ามันลาย เฮ็ดไปเลี้ยงแขก <laughs> ซองทัพพีบ่พอใส่อีกทัพพีหนึ่งพี่น้อง
บ่
สาม พอ
ป๊าด
ปิดไปค่ายพี่น้องปิดปิด
ไว้ใจได้กว่าแม่น้องอินเตอร์
สุดยอด
บ่เต็มหม้อบ่เฮ็ด
มาเต็มหม้อบ่ยอม แล้วก็สิตุ้นไปเรื่อยๆเนาะทุกคนก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง สีก็ประมาณนี้แหละพอดีงาม บ่ดำปานใดพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิตุ้นไปเนาะ ถ้าบ่พอหยังก็มาเบิ่งกันเนาะว่ามันบ่พอหยังก็เราค่อยมาเติมทีหลังเนาะพี่น้อง ถ้ามันบ่หวานเราก็สิเติมน้ำตาลอีกเนาะแล้วก็ ตอนนี้ก็ปะให้มันเปื่อยมันเดือดกันเนาะพี่น้องเนาะ เราก็เดือดพดๆแล้วเนาะพี่น้อง รู้สึกว่ามันบ่หวานปานใดเนาะเราก็สิเติมน้ำตาลไปเนาะพี่น้อง บ่แม่นว่าหวานไอ้ดีได้มันมันบ่หวานเนาะมันคล้ายๆว่ามันขาด ใส่ไปช้อนหนึ่งพี่น้อง ใส่น้ำตาลทรายด้วยพี่น้อง เพิ่มน้ำตาลไปช้อนหนึ่ง พอดีเลยได้พี่น้องบัดนี้ วันนี้น้ำพะโล้เข้มข้นบ่พี่น้อง สูตรนี้รับรองพี่น้อง แซ่บขนาดบ่ทันได้สุกเลยเนี่ยบ่ทันได้มันบ่ได้ทันได้สุกเลยเนาะ มันก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะพี่น้องตุ๋นจนมันสุกแหละ มาเบิ่งตอนมันสุกเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็พดบกบกบกกินหอมแบบ บ่หอมพะโล้เด้อพี่น้องบ่หอมแบบกินไหมพะโล้หรือว่าบ่บ่หอมกินพะโล้เนาะ หอมแบบ หอมกินน้ำตาลกินข่ากินกระเทียมเนาะ หอมแห้งอันนี้พี่น้องกินนี่บ่มีเบื่อพี่น้องแซ่บ ไข่พะโล้เราก็ สุกแล้วเนาะพี่น้อง แต่ก็ยังบ่เปื่อยปานใด แต่ก็โอ แต่ก็ยังบ่เปื่อยแล้วก็ แต่ว่าเราต้องตุ๋นไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ จนมันเข้าเนื้อเข้าหนังพู้นแหละ มันจั่งสิแซ่บ ไผมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อทุกคน ไข่พะโล้สูตรนี่รับรอง ติดใจเลียโปมือแน่นอนพี่น้องไปละบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อทุกคน